แวบแวบอะไร สายแดง ใสสวย ไม่แอบกันอะไรอยู่ข้างในวะสายแดง นี่ตัวเอาใส่นี่ไว้เอาไปใส่ถังน้ำเวียนไว้ ปลดเลยเอาใช้ผ้าจับ ให้ไวให้ไว ประสาท อมไข่อมไข่ตรงนี้มันเป็นหิน ไปเลยไปเลย ใช้ผ้าจับใช้ผ้าหนาๆจับอย่าให้มัน ทิ่มแทงเราได้
ไอ้ที่อย่างเดียวเลย
แทงนะ เก็บคันๆไม่เป็นไรหรอก แต่มัน ขี้มันแข็งใช้ผ้าหนาๆคลุมจับเลย เด็กใหม่เราอ่ะ ฮะเด็กใหม่ฮะ จะให้สอนอะไร ฮะ สอนจีบสาว หรือไปตกปลา ไปตกปลาครับ ไปโลดไปโลด
กระโดดไปก่อนเลย
ถึงเรือกันนะครับ ลำเลียงของ โอเค ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้
ได้ปลาน้อยอยู่กับไถเลยทีนี้ ต้องจับ
ฝึกไว้ ฝึกไว้ฝึกไว้ เอาเปิดฝาฝา อ่ะ ลบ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  เต็มไปหมด
ได้ของ
นี่เหยื่อ โอเคนะ คันเบ็ดครับ ลืมอะไรลืมได้ห้ามลืมอาวุธ
หมดยัง เบ็ดหมดแล้ว
กระเป๋าดำ2 ใบเอามาหมดยัง
ไปแล้ว
ครับ
ต้นใบหนึ่งใบ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เย้
ไหวไม่ไหว
กล้องโกโปร
น่าจืด หันหน้ามานี่ดิ ไหวไม่ไหว ไหวนะ ทำงี้โอ้ย เอาครับมาลองดูว่ามือใหม่จะฉมังไหม นี่ปลาเหลืองเฮ้ยหันมายิ้มก่อนหันมายิ้มก่อน จ้าเอ๋กับ FC กัน โชว์ความหล่อของเราก่อน ไม่หล่อแต่หากินหมานนี่เขาบอก
9 โล
<laughs> ของใครของมันนะตะกร้านะตะกร้าเราเยอะ ดูความขยันนะใครจะได้เยอะกว่าวัดที่ดูปลาในตะกร้าเอา สนุกกันครับมา รีบใส่เหยื่อรีบใส่เหยื่อ สมอยังไม่ลงนะครับลอยลำดูก่อน ให้น่าเจิดปลดตรงนี้แล้วลูกหนูไปนั่งข้างหลังก็ได้นะไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวเอาเหยื่อมาให้ น่าเจิดมือใหม่ หล่อด้วย นั่งดีๆนั่งให้ดี โอเคเอาเบ็ดมาวางไว้ข้างใน นั่นแหละนั่นแหละ ปล่อยเลย ใช้ผ้าจับใช้ผ้าจับปลา ใช้ผ้าจับ นั่นในผ้าขาว ใช้ผ้าจับปลากันปลาทิ่ม นู่นไงผืนนั้นก็ได้นู่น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 ผืนจับปลานู่นนู่นนะหัวมุม ใช้ผ้าจับ เพื่อความปลอดภัยของเรา อุ้ยตัวเล็กเอาหน้าดูไว้หน้าเจือดเอ้ย ข้างหลังเอาหน้าดูไว้ อ๋อไอเตรียมตะกร้านะเว้ย โอ้โหแต่ละคน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันไหนหน้าแปลกๆถามนะ ปลา ไอ้มันจะออกสีน้ำตาลนะน้ำตาลท้องแดงๆอ่ะเหมือนหนังคางคกอ่ะหน้าตาเหมือน ลุงโขนน่ะหน้าตาเหมือนผีแหละ อันตรายนะปลาแบบนั้นนะระวังด้วย จับจุดได้แล้ว เอาตายเอาตายอ่ะ ปลาเหลืองแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาเลยไอ้นี่อันนี้ก็ติดอะไรเราอ่ะ มันเกะกะไหมเกะกะออกมานี่ เกะกะออกมาข้างหลังนี่นี่นี่ข้างๆนี่เราจะได้ทำงานสะดวกขึ้นโอเค ทำอะไรก็ได้ให้มันถนัดอ่ะ จับปลาให้มันเต็มตัว กำคอปลา เฮ้ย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 ระวังระวัง ระวังมันมีพิษ ถือมานี่ถือมานี่ถือมาถือมานั่นเลยนี่ ตัวลายๆอันตรายนะ มันมีพิษ เออใช้ผ้าจับ อันตรายนะ หย่อนมาหย่อนมา หย่อนมา มันมีพิษ เนี่ยจำไว้เลยนะเนี่ยต้มยำอร่อย <laughs> น่าจิตเดี๋ยวแล้วเว้ยโอ้แดกเบ็ดสองขอนู่นเขาเรียกปลาเก๋าลายตุ๊กแก นี่เก๋าลายตุ๊กแกจำไว้ เนี่ยมันมีพิษต้มยำแม่งโคตรอร่อยเลย
มีพิษต้มยำอร่อย
นี่เนี่ยต้มยำอร่อย โดนด่าอีกแน่กู นี่
สวย
โอ้ยนี่ปลาเก๋า
เกาสวยเกาสวยเกาสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย <laughs> บอกยืนไม่ได้จะตกเรือ <laughs> ให้ไว้ให้ไว้ วันนี้เราต่างคนต่างตกนะครับเราจะแยกตะกร้า ดูความขยันใครจะหมาน ไหนแอนแอนแอนโอ้ยสามตัวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ตัวเอาใส่นี่ไว้เอาไปใส่ถังน้ำเวียนไว้ ปลดเลยเอาใช้ผ้าจับ ให้ไวให้ไว ประสาท เอ้ยเอ้ย ตัวเต็งไว้ตัวเต็งข้างหลังอีกคนนึง ตัวเต็งตัวเต็ง กลายเป็นความหวังของหมู่บ้านนะห้ามเมานะ เมาปรับอีก500นะ เอาละงานเนี่ย ทั้งขู่ทั้งเข็นแล้ววะ ห้ามเมาห้ามเมา <laughs> เมาเราไม่มีใครตกปลานะ ของตัว
สวยๆเลยกำลังทอด
ไม่มางวดนี้ไม่คุยกับใครเลยหันหลังใส่อย่างเดียว
ถามเลยใช่ไหม อยู่ดีไม่
<laughs> แค่ขู่แค่ขู่หน่อยเดียวอ่ะโอ้ตั้งหน้าตั้งตาแต่ว่าโอ้ยเนาะ
ถามกันเลยใช่ไหม
เอาเข้าไป
โยกโยกโยกอะไร
กลัวแพ้เด็กกลัวแพ้ลูกเลย
โยก โยกโยกรถดีในเซเว่นอ่ะ
ลุยรถลุยรถ
ปนิน
นี่หมอคางดำมาแล้วนะ
ปลา
ผ้าจับผ้าจับ ไอหมูสี
ปลาล็อบสเตอร์
เนี่ยโอ้ยนี่ไงหมอคางดำเหมือนนะเหมือนปลานิลบ้านเราไหม ยังเหมือนเลยนะจับไปดี
เลยน้ำอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่วะ
เลย
เอาน้ำเย็นชโลม
เอา
มือใหม่ครับมือใหม่ดู ฝีมือมือใหม่ ไม่ใหม่แล้วเป็นแล้วทะเลปลาทะเลตกง่าย หย่อนให้ถึงพื้นอย่างเดียวเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นปลาเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกปลา ปลาเขย เหยื่อปลาหัวอ่อน เหลืองไว้ไม่ใช่คางดำไว้นึกว่าคางดำ แหมมาทะเลถามหาปลาหมอคางดำซะงั้น <laughs> โศกโศกไว้ทำเหยื่อปลาสาก ต่อเลย เสียดายตัวกำลังทำเหยื่อ
จะกระโดดน้ำไหมเนี่ย
สากว่า
กระโดดน้ำไปเอาไหมเนี่ย
สากว่า มาแล้วหมอคางดำ
หมอข้างน้ำ
<laughs> สวยๆเอา
เอาดิ เอาดิ
น้อยหน้าเขาเอาคางดำไหมคางดำไหม
ดำแล้ว
<laughs> ไปเอาดินหม้อมาทา
เปิดเลย เปิดแง้มหน่อยเดียวก็ได้น้ำเอาดิ
หมอไหมเหลืองเหลืองเหลือง
เอายก
เนี่ยทอดเลยทอดเลย
ยกโอ้
อ๋อเฮ้ย
เออ
ไม่สู้ไม่เสียงเขาบอกให้ลุกก็ไม่ลุกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งเดี๋ยวนับมือ